15 สิงหาคม 2567 ที่ตำรวจภูธรภาค 5 อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทกิตธาพล ยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมและตรวจยึดยาเสพติดรายสำคัญจำนวน 3 คดี ซึ่งสามารถจับกุมและตรวจยึดยาเสพติดได้มากถึง 13,980,000 เม็ด โดยคดีที่ 1 ซึ่งสามารถจับกุมและตรวจยึดยาเสพติดได้ในพื้นที่อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง โดยก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดโดยใช้รถยนต์ จึงได้สะกดรอยตามรถยนต์เป้าหมายจำนวน 3 คัน ก่อนแสดงตัวเข้าตรวจและจับกุมได้ที่บริเวณด่านตรวจแม่สลิด ตำบลแม่สลิด อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก จากนั้นได้นำผู้ต้องหาทั้งสองคนพร้อมรถยนต์ของกลาง 3 คันมาตรวจอย่างละเอียดที่ด่านตรวจยาเสพติดอำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง พบยาบ้าจำนวน 25 กระสอบรวม 500,000 เม็ด จึงได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน สภ.แม่พริกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คดีที่ 2 เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากจังหวัดเชียงรายเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ รถยนต์เป้าหมายขับจากอำเภอเชียงของมุ่งหน้าไปยังอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย จึงได้ร่วมกันติดตามและสกัดกั้นพบนายวีรพลเป็นผู้ขับขี่ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้นพบยาบ้าจำนวน 17 กระสอบซุกซ่อนอยู่ภายในห้องโดยสารและอีก 18 กระสอบซุกซ่อนอยู่ภายหลังกระบะรวมทั้งหมด 35 กระสอบยาบ้ากว่า 8,750,000 เม็ด จึงได้จับกุมผู้ต้องหาพร้อมของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเชียงของจังหวัดเชียงรายดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนคดีที่ 3 เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่ได้ทำการตรวจยึดยาเสพติดที่ซุกซ่อนอยู่ในพัสดุที่ศูนย์กระจายสินค้า Flash Express ประจำจังหวัดเชียงใหม่ที่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงลำปาง ตำบลชัยสถาน อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 120,000 เม็ด จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางนำส่งพนักงานสอบสวน ขณะเดียวกันได้ขยายผลการตรวจสอบทราบว่ายังมีพัสดุหมายเลข TH65 0160022510 ที่มีผู้ส่งเป็นบุคคลเดียวกันคือนายนิพนธ์ได้ถูกส่งไปยังปลายทางที่จังหวัดกระบี่เจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปตรวจสอบพบพัสดุหมายเลขดังกล่าวอยู่ที่โกดัง Flash Express สาขาสันทราย จึงได้แจ้งแก่พนักงานและขอทำการตรวจพบยาบ้าจำนวน 110,000 เม็ดและได้ตรวจยึดของกลางไว้และนำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน